อาหาร
ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ หลวงตาท่านก็เดินมาถึงวัดนะครับ เดินมาถึงวัดนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะพักที่ปั๊มนะครับแต่ว่า พี่กู้ภัยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับให้หลวงตาท่านมาพักที่วัดนะครับ
ไปด้านหน้าเนาะ
เข้านี่
วันนี้วันแรก
เพิ่งวันแรก
ใช่
ดี
เน้นอย่างนี้ก่อนนะเน้นอย่างนี้ก่อนนะ
ว่าการเดินอย่างนี้มันได้
ว่า
จำนวนวันมี ที่บารมี
ทางนู้นนะครับขอนแก่นอะไรทางนู้นนะครับใช่แล้วท่านก็วนขึ้นทางเส้นนี้
อันนี้ก็คืออ้อมไปสีเกตอุบลอ้อมขึ้นไปทาง
ใช่ครับ
จะเดินตั้งแต่เมื่อ
2 ตุลาครับ ก็ออกพรรษาแล้วก็ฉันเช้าท่านก็เดินต่อออกเลยครับ ครับผม
มีกี่วันแล้วเนี่ย
50 กว่าวัน น่าจะถึงอยู่ครับก็คำนวณแล้วน่าจะถึง ครับลูกศิษย์อาจจะไม่ถึง <laughs> เริ่มตอนนี้ ช่วงล่างเริ่มพัง
ท่านปลัด
อ๋อ
เชิญครับ
ครับผมครับ
เชิญด้านบนเลย
สวัสดีครับ นึกว่านายกตะเคียนอยู่นี่
ไม่รู้มั้งไม่เห็นมา
ช่วงล่างเริ่มพัง
ไม่ต้องถ่ายนะระหว่างนี้ยังไม่ถ่าย
โอเค
เสร็จได้เลย
ขึ้นไปข้างบนก็ได้ ขึ้นไปข้างบนก็ได้
เอามีอะไร
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินครับ
ดังๆครับอาจารย์
ไม่ได้ยินใช่ไหมถ้าไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้ยิน ถ้าใส่ก็ได้ยิน
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหมหลวงปู่
ข้างนี้มันผมว่ามัน
พอได้ยินเนาะ
ปลัดอบตบ้านด่าน
อบตด่าน หลวงปู่เดินผ่านไปแล้วจะมีโยมรอข้างทางรอกราบ หลวงปู่อยู่ ทั้งน้ำทั้งนมนั่นแหละหลวงปู่มารับด้วยเด้อ มารับขึ้นรถ
ตลอดทางเลย ครับ
น้ำมีในรถไหม
มีครับ
มีครับ
ลงแล้วครับ
ลงแล้วครับ
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
ครับขอบคุณหลวงปู่มากนะครับขอบคุณครับ
พอขึ้นรถไป ถ้าปกติแล้วถ้าตาม ที่ผมเดินทุดงมาถ้าไปรถเดียวผมก็จะไม่อะไรเพราะนับจากปฏิบัติพอแล้ว สิ่งอื่นผมก็ไม่เอา ว่าไปก็เป็นภาระ
ใช่
ทีนี้พอมีญาติโยมตามมาก็เลยว่าญาติโยมศรัทธาน้ำมันน้ำมันถวายอย่างเงี้ย แล้วก็มีรถตามก็เก็บมาแล้วก็ถวายเข้าวัดที่โรงเรียนบ้าง เด็กศูนย์เด็กเล็กบ้าง
ครับดีดี
เพราะว่าเป็น
สร้างบารมี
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 บารมี
ทานทั้งบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีหลวงปู่ได้เต็มเต็ม
10
บารมี10ท่านครับครับ ได้
ผมก็เลยว่า
ใครไปถ่าย
น้ำถวายหลวงปู่
อ่านที่อ่านที่
น้ำถวายกัน
ไม่ออกอีกกำ
เอาน้ำร้อนไหมครับ
ไม่เอา
อ่านเฉพาะที่สำคัญโอ้ย อ่าน
แมวอะไร
ขอเลขบัญชีที่โอนตามกดประจำการหน่อยครับผมจะโอนเงินมาค่าเดินทาง ขออนุโมทนาสาธุจ้า คนคิดว่าเป็นทหารปลดประจำการที่ตามหลวงตามาจากกันขอเลขบัญชีนะครับจะช่วยเป็นค่าเดินทางจ้า
หลวงปู่ทอง ร้อนไหมปู่ร้อนไหมเดินตามทาง
ลุยนาเดินลูกอ่ะ ลุยนาเดินลูก ลุยนาเดินลูก
ระยะทาง
บางโกไหม โอ้อยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่จันทร์ครับ ครับผมอยู่จันทร์กัน
โอ้ยาวเลยนะ ได้มาหาคุณลิงมา
ไม่เคยได้มาแบบนี้ครับถ้าหลวงตาไม่ได้มาก็ไม่ได้มา
ผมเพิ่งไปมากัน
อันนี้ทำไมมันกดแล้วมันไม่ไปถ่ายทอดสด
ผมบ่เก่งโทรศัพท์นะครับ
เป็นที่อะไร
ขอว่า3ครับ
เน็ตก็ซื้อแล้ว
ปู่จะเดินทางต่อนะครับ
อาสาเราใช่ไหม
ครับปู่
กำลังช่วยแม่ชีอยู่
28ครับ
เป็นบุญญาบารมี อนุโมทนาหลวงปู่ด้วยครับ
เตรียมนะครับ
สู้ๆเด้อเนี่ยเด้อ
ขอถ่ายรูปกับหลวงปู่หน่อย
เอ๊ะเนี่ยไป
หลวงปู่ขอถ่ายรูปด้วยครับ
ถ่ายรูป
ขอหัวด้วยหลวงปู่
แล้วหลวงปู่แต่ตัวเต็มแล้ว
เดี๋ยวท่านแต่งตัวเรียบร้อยครับพระอาจารย์ครับโทรศัพท์ครับ ท่านสะพายไหมครับเดี๋ยว
สะพายไปส่งท่านถึงด่าน
เป็นบุญนะครับได้สะพาย
ประหลัดไหวไหมครับประหลัดไหวไหมประหลัด
ถ่ายให้ประหลัดหน่อยถ่ายให้ประหลัด
ให้ลูกน้องให้เลขาประหลัดถ่ายเลย
ไหวนี่ประหลัดดุมด้วย
เดินเคยเดินแล้วนี่เดินจากนี้ไปบ้านด่านตอนบวช
มาพักที่นี่
ตอนเช้าจังหันเสร็จไปก่อนเขาเลย เพราะมันยังไม่ร้อนไง
ไม่เปลี่ยน
ประมาณกี่โลจากนี้ไปถึงอบต
ประมาณ5-6 กิโล
แวะไปอบตอีก3 โล2 โล ประมาณเกือบ9 โล
ไปด่าน
เดินประมาณชั่วโมงครึ่งถึง เดินคนเดียวเลยตอนนี้ ไม่มีน้ำมึงในนี้เนาะ
ไม่มีครับมีแต่บาตรกับผ้าปูนอน มีแค่สัตว์พระพัทยา
เชิญครับยกครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมากราบ หลวงตาชื่นกันนะครับ และพระอุปัชฌาย์ แห่งวัดบ้านสกล
สวมหมวกเหล็กใส่รองเท้า
เป็นทหาร อดีตทหาร
ครับ นักรบครับ
อดีตทหารนักรบ
อดีตทหารนักรบ รบเวียดนามรบลาว
เวียดนาม90 กว่าปีน่าจะรุ่นอาจารย์ผมเลยนี่
ก็คือไม่พวกยวนอ่ะยวนอยู่ในลาว
อันนี้อาวุธป้องกันตัว
อาวุธป้องกันตัว
ถ่ายเลยครับ
คนน้ำของปูเนี่ย
ย่ามเปิดผมนะครับขอบคุณมากย่ามเปิดไม่ได้เดี๋ยวระเบิดระเบิด
อย่าเปิดย่ามนะครับมีระเบิดนะครับ
เดี๋ยวเป็นตะกิดจะนะสลักหลุดเลยนะ สลักหลุด
ถ่ายรูป
ขออนุญาตโยมผู้หญิงออกก่อนนะครับ
ครับนี่นะครับ ท่านปลัดนะครับ จะถ่ายรูปกับหลวงปู่ท่านนะครับ
เขาไม่ให้ถ่ายเขาให้เอาผู้หญิงออก
ได้ถ่ายอ่ะเป็นคนถ่ายเฉย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรอดูคลิปหน้านะครับ